โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ ครับ และวันนี้ผมจะไปทำภารกิจ Vintage Converter Connoisseur นั่นแหละ <laughs> ง่ายอยู่นะ ให้เราหา อืม ขวดไวน์ ขวดไวน์ ผม ผมว่าน่าจะเป็นขวดไวน์แบบที่ราคาถูกอะ อันแรก ส่วนอันที่สอง ขวดไวน์ สองอัน ขวดไวน์ราคา สองพัน กว่า สองพันห้าร้อย นะผมว่า อันแรกน่าจะเป็นราคา สองร้อย กว่าบาท สองร้อย ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย ขวด ขวดไวน์ ขวดไวน์ หกพันห้าร้อย นะ น่าจะใช่นะ ชื่อนี้เดี๋ยวต้องลองไปดู ขวดไวน์อันสุดท้ายนี่หายาก อันสุดท้ายนี่ให้นำออกจากเกมนะ ไม่ได้ทิ้งขยะ สองอันบนให้ทิ้งขยะ เออ ยากเว้ยเฮ้ย ไป ลุยคนเดียวนี่แหละ ขวดไวน์ทิ้งขยะ สองอันบน อันล่างเอาออกจากเกม
For other operators in the A O.
ตรงนี้ก็มีอยู่ร้านหนึ่งนะ ตรงนี้มีร้านขวด ร้านอาหาร ไปหาแถวร้านอาหารแล้วก็ แล้วก็ร้านอะไรอะ ร้านอาหารตรงนี้อยู่ตรงไหนวะ ร้านนี้ป่ะ มันอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะหัวมุมนู้นเลย จะเจอคนหรือเปล่าเนี่ย ผมจะวิ่งไปร้านอาหาร ไม่มีใครเห็นผมหรอก นี่ร้านอาหารอยู่ตรงนี้ นี่ปั๊มน้ำมัน อุ๊ย บอส
Ultra One, this is actual. Intel shows the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is active in your area.
อุ๊ยบอส
He's got a bounty on his head if you want it.
ใจเย็น ใจเย็น ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วผมอะ เก็บเกาะมา เราจะไปร้านอาหารกัน ปิดประตูครับ นี่เลยร้านนี้เลย ผมจะค่อยๆหา ขอให้เจอเลย ง่ายๆ
Ultra, get those supplies into a dead drop to make faction mission progress.
ไหนมาดูซิ นี่ไงขวดไวน์ หนึ่งขวดอันแรก อันนี้ง่ายอยู่เพราะว่ามัน เพราะว่ามันหาง่าย ส่วนขวดราคาแพง นี่ไง สองพัน สองพัน กดแผนที่ โอเค ครบแล้ว เหลือขวดแพงสุด เดี๋ยวก่อนนะ ในตู้โรงอาหาร ห้องครัว ห้องครัว อันนี้เป็นขวดเหล้า ขวดเหล้าที่ไปผสมทำไอเนี่ย ทำชุดพยาบาล นี่ก็ขวดไวน์ ซ้อนได้สามขวด โอเค ขวดแพงหายากสุดนะเนี่ย เดี๋ยว อันนี้ใช่ร้านอาหารไหม อันนี้ไม่ใช่ร้านอาหารนะ แล้วก็ใน ในนี้ก็มีนะ ในอะไรเขาเรียกว่าอะไรฮะ ในเนี้ย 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 เนี่ย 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 ผมไม่เจอคนนะ อุ๊ย มีว่ะ มีคนว่ะ เข้าทางนี้เจอบอท โอ้ย ปืนโคตรดัง โอ้ย ปืนโคตรดัง ปืนดังอย่างนี้ ไป ปีนขึ้นไป ในนี้ก็มี มีร้านอาหารอยู่ โอเค เก็บมา มีห้องครัว เขาเรียกว่าห้องครัว ห้องครัวที่มีตู้ราคาแพง นี่ ลงลิฟต์มา ลงลิฟต์ไปเจอหลาย ตัวเลย
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
เอาปืนไรเฟิลนี้มาเพราะว่าเห็นมันคู่กับชุดนี้ไง คู่กับตัวละครนี้พอดี มันคู่กัน อุ๊ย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  อุ๊ย อย่าครับ อย่าครับ ใส่เกราะก่อน ไม่ต้องรีบ ปืนมันก็เสียงดัง เสียงดัง นี่เนี่ย ยิงเกราะแตก
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
ยิงเกราะแตก ไม่โดน ล้ม ล้ม ยังเหลือ ยังเหลืออยู่ มีเสียงคน หัวเข้าหัว โอเค
You must secure those supplies into a dead drop for mission progress. The clock is ticking.
เฮ้ย เฮ้ย ครบแล้ว ตอนนี้เอาไปทิ้ง เรดดอป เอาไปทิ้งถังขยะได้แล้ว ตอนนี้ครบแล้ว เกลี้ยงเลย ไม่เอาแล้ว ขวดไวน์ที่เหลือ ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว เก็บไปเล่นๆมา เผื่อ เก็บไปเผื่อ เอ้า ขวด หกพันห้าร้อย มันหายากอยู่ แรเขาเรียกเป็นของแร ของแรไอเทม ของแรไอเทม มีพยาบาลให้หนึ่งอัน ตัวนี้ก็ได้ โอเค เกลี้ยง ผม ว่านะ
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
อ้าว อ้าว ขึ้นมาทำไม แล้วยังมีร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับทุกคน ตรงนี้แถวหัวมุมตรงเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิด
Moving.
แต่ตอนนี้ผมจะไปหารถขับก่อน
Got a truck here.
ผมจะหารถขับได้ยังไง ไกลขนาดนั้น อยู่ข้างในเลย เฮ้ยซึบ ตายมีตาย รถไฟฟ้า อย่ามีใครเห็นเราเลย
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
เฮ้ย ตรงตึกตรงนี้มันมี มันมีถังขยะอยู่หรือเปล่าวะ เราเอาไปทิ้งตรงตึกตรงนั้นก็ได้นะ จะว่าไป ซอกตึกอะ ถ้าผมจำไม่ผิด ยังไม่เจอคนนะ ตรงซอกตึก เนี่ย ซอกตึกตรงเนี้ย มันมีถังขยะอยู่หรือเปล่า เขาเคยเอาออกไปแล้วนะ นี่ร้านอาหารร้านนี้ครับ นี่ร้านอาหารร้านนี้ ปิด นึกว่าเจอ อ่า ขอให้เจอ ไม่เจอครับ ไม่เจอครับผม แล้วก็ตรงสนามบินมีอยู่ ตรงสนามบินจำได้ไหม แต่ส่วนมากจะได้อยู่ในห้อง ห้องที่โดนล็อกนะ ห้องที่โดนล็อกอะ อืม มีดำน้ำอยู่อันหนึ่ง ไปสนามบิน ไปสนามบินกัน โอ้ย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  แถวนี้ไม่มีแล้ว รีสอร์ท เออ มีตรงรีสอร์ทอีกนี่ว่า ผมจะไปตรง รีสอร์ทยังไง
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
นี่ไปเอาฮ อ
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
ไปเอาเฮลิคอปฮอเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า ไกลอยู่ไกลอยู่
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O. Expect contact.
แถวนี้มีถังขยะไหม ทิ้งถังขยะแถวนี้ก็ได้มั้ง เขาไม่ระบุนะว่าให้ไปทิ้งถังขยะไหน ไม่ระบุ ฮออยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้า เวรกรรม พลาดท่า ติ๊ก ติ๊กฮอลำนู้น แต่เดินมาเอาฮอลำนี้ซะงั้น ผมติ๊กฮอลำนู้น เราเดินมาเอาฮอลำนี้ ไม่มีใครเห็นเรา ปลอดภัย รับรอง ไม่ตาย รับรองไม่ตาย ติ๊กทำไมดีวะ ผมจะไปไหน เดี๋ยวขอลองไปเอาทิ้งถังขยะก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ขาดขวดไวน์ราคาแพงขวดเดียว ขวดสุดท้าย จะหาได้ยากหน่อย ขอทิ้งถังขยะตรงนี้แล้วกันเนาะ ที่จริงมันทิ้งตรงไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องถังขยะใบนี้นะ
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
มันไม่ระบุพื้นที่นะ ผมขอลองทิ้งที่นี่ อ้าว
Be advised, you've got an enemy Bashara incoming.
เจอบอส โอเค ทิ้งไป
One one, secure those objectives into a dead drop for mission progress.
แล้วไง อ้าว แล้วมันเด้งหกขวดผ่านวะ ผมยังใส่ไม่ถึงหกขวดเลย ผ่านเฉย ต่อไปอันสุดท้ายเนี่ยแหละ อันสุดท้ายเนี่ยแหละยาก ขอไปดู ถ้ามาดูที่สนามบินนี่กลัวจะโดนยิง ยิงตายซะก่อนนะเนี่ย ขอไปดูตรงนี้ก่อน รีสอร์ท รีสอร์ท จำได้ไหมรีสอร์ทที่เจอขวดไวน์เยอะๆ แล้วผมกำลังนั่งนึกอยู่ที่ไหนอีก มีที่ไหนอีก
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
นึกไม่ออกแล้ว จำได้แค่เนี้ย
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
ที่ไหนมีร้านขายไวน์อีกครับ ช่วยบอกหน่อย เฮ้ย เจอคนป่ะน่ะ บอท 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 โอเค โอเค มันแรนดอมนะ จะว่าไป ปิดก่อน อย่าบอกนะ มีคนเอาไปแล้ว ไม่มีเลย จ้ะ โอ้โห โอ้โห ไม่มีเลยจ้ะ มีที่ไหนอีก ที่ไหนมีตู้เย็นอีก หมดแล้ว หมดแล้ว เฮ้ย ในบาร์เหล้า ในบาร์เหล้า ในบาร์เหล้าตรงไหนวะ บาร์เหล้า มีไหม มีไหม ตั้งอยู่เนี่ย เฮ้ย สนามบินก็มีนะ สองพัน ไม่มีป่ะเฮ้ย อันสุดท้ายที่ยากครับ หายากสุดละ บาร์เหล้านี้ล่ะ อืม เซ็งเลย
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
มีคนขับรถ มาจะเอาฮอสินะ เสียใจด้วย ไปแล้วล่ะ อ๋อ ไฟไหม้เลย ตรงนี้ก็มีตรงไหนอีก ไม่มี เพราะปกติเล่นก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะ หายากอยู่ ปกติเล่นก็หายากอยู่แล้ว
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
จอดตรงนี้แล้วกัน โอเค จอดตรงนี้ไกลๆ จะได้ไม่เป็นน่าสงสัย จะได้ไม่มีใครสงสัย ยองยอง
Ultra, get those objectives into a dead drop to make faction mission progress.
ไม่มีแล้วว่า เอ๊ะ มีที่ไหนอีกนะ ต้องไปหากุญแจเข้าแล้วล่ะผมว่า มีที่ไหนอีกนะ ห้างเหรอ ตรงนี้คือห้างป่ะ ห้างสรรพสินค้า
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
เออ หมู่บ้านนี้ ก็มีนะจะว่าไป เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน ผมเอาทิ้งถังขยะนะ ผ่านไปแล้วนะ เอาทิ้งถังขยะผ่านไปแล้วนะ ผ่านไปสองเควสเหลือ เหลืออันสุดท้ายเนี่ยให้นำออกเนี่ย ห้างจะยากไหม เติมน้ำมันอยู่ หากุญแจ หากุญแจมาไข นี่คือห้างสรรพสินค้า ฟุกฟุกก็เจอนะ ฟุกฟุกก็อาจจะเจอ เข้าได้
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
ฟุกฟุก ขอให้ฟุกเถอะ ขอให้ ไม่ฟุกครับ ไม่ฟุกเลยครับ หาที่ไหนดีนะ
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O. Expect contact.
คนคน ผมไม่สู้คน อ้า ต้นไม้ ชนชน ชนระเบิด
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
เฮ้ย อย่ามายิงเราดิ เราไม่ได้ เราไม่ได้ละลานนายเลย นายมายิงเราทำไมเนี่ย เรามาหาขวด ลงขวดเหล้า ข้างบนนี้มีปะ ข้างบนนี้มีร้าน ร้านแบบว่าร้านค้าอะไรแบบนี้ปะ อันนี้ก็คน อันนี้ก็โรงแรมนะ เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
รีสอร์ท เออ แต่เป็นรีสอร์ทแบบว่าร้างๆก็ไม่น่า ไม่ค่อยจะเจอนะ มีตรงไหนอีกวะที่มัน ร้านอาหารก็หมดแล้วเนอะ ดูหมดแล้ว ตรงไหนนะ ตู้เย็นเนี่ยมันมีตู้เย็นเยอะๆอะ
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
ลงจอดป้าบ
Ultra One,
แล้วก็จุดพลุ
inbound at this time.
ระเบิดเลยทีเดียว
Dino four is inbound for extraction. Be with you soon.
พอระเบิดเลยทีเดียว ไหนเมื่อกี้ใครยิง เมื่อกี้ใคร ยิง
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
อ้าวกระสุนหมด
Dino four, we're approaching the L Z now. Keep it secure for us.
เมื่อกี้ใครยิงรายงานตัวด่วน เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร
Dino four at the extract point. Be advised.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
เฮ้ยโอ้โห
Stay sharp.
โอ้โห ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ย
All Ultras Oscar. Dino four is R T B.
อะไรครับ อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม <laughs> กว่าจะหาทางออกได้ เดี๋ยวไว้ไปหาตาอื่นแล้วกันนะ โอเค ได้สองชิ้นนะ สองชิ้นนี้ทิ้งถังขยะนะ
And watch for other operators in the A O.
สวัสดี ตอนนี้ผมจะได้ ของที่ผมต้องการไหม
Got a truck here.
ผมต้องการขวดไวน์ อย่าแล้วรถคันนั้น ผมต้องการรถคันนั้น
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O. Expect contact.
อย่าไปไหน รถคันนั้น มานี่ มานี่รถ มานี่เดี๋ยวนี้ ฉันขอยืมรถนายหน่อย โอ้ โอ้ หนักแน่น โอ้ หมู่บ้านนี้มันโหด ปืนหมดเหลือ เอ็ม สิบหก ทำไมหมู่บ้านนี้มันโหดจัง ถึงกับปาไฟมาเลย ว้าว ขวดในตำนานของผม ผมจะได้ไหม ขวดไวน์ผมจะขับกลับไปที่เมือง เมืองที่มีร้านค้าขาย สินค้าเยอะแยะ ผมจะขับไป เฮ้ย ผมอยากได้มอด มอดเปลี่ยนรถคันนี้ให้เป็นสวยกว่านี้ มันมีนะ ซื้อมันต้องซื้อ มันต้องซื้อ มันไม่ใช่มอด มันเรียกว่าเติมเงินดีกว่า <laughs> มันต้องเรียกว่าเติมเงินเดี๋ยวมันเรียกว่ามอดไม่ได้
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
ที่จริงอ่ะการจะหาขวดไวน์สีทองเนี่ยนะ ไวน์ราคาแพง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะนะ แต่มันก็ไม่ ไม่ยากเท่าไร เราก็แค่ไปที่ร้านค้าที่เราต้องการ ที่เราคิดว่ามันมีอะนะ เช่นร้านค้านี้ ซึ่งเราก็มาดูหลายตาแล้ว
We've got a hit on a heavily armored target with a weapons case. Their last known position is on your T A C map. Engage at your discretion.
ไหนวะ ร้านไหนวะ นู่นเลย อยู่นู่นเลย เอ๊ะ ร้านแถวนี้มันจะมีด้วยหรือเปล่า แต่ก็เคยเจอนะ แต่เข้าร้าน เข้าร้านแบบเนี้ยมันชัวร์กว่าไง เพราะมันเป็นตู้เย็น เพราะมันเป็นตู้เย็นเลย ตู้เย็นแช่
You must secure those supplies into a dead drop for mission progress. The clock is ticking.
ขอบคุณมาก ผมอยากจะขอบคุณมาก ผมเล่นมาหลายสิบตาแล้ว เพื่อหาไอ้ไวน์ขวดนี้ขวดเดียว ไอ้ขวดนี้มันได้อยู่แล้ว แต่การที่จะหาขวดสีทองเนี่ยมันยากมากเลยอ่ะ โอ้แย่ โอ้แย่ ผม ผมถึงกับต้อง โอ้ ทางออกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
Market extraction zone.
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็หาวิธีออกไปจากที่นี่ให้สำเร็จ นะครับทุกคนครับ รถคันนี้จอดแบบนี้ มันมีอะไรพิเศษไหม ถ้าไม่มีเราไปละทุกคน เข้าตอกซอกซอยเพื่อความปลอดภัย แถวนี้คงยังไม่มีใครมาหรอกนะ โอเค เราจะไปที่นั่น เราจะออกกันทางตรงนั้นคงยังไม่มีใครเกิดมาแล้ววิ่งไปที่จุดเกิด จุด จุดออกตรงนั้นแล้วนะ มันต้อง ไม่มีสิ
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
เราจะได้ปิดคลิปกันสักทีผ่านมาหลายวัน ไม่ถึงวันหรอกก็เรียกว่า
Ultra One,
วันหนึ่งผมก็เล่นแค่
completing contracts earns you cash to use at buy stations for gear and upgrades.
ประมาณสามสี่ ชั่วโมง สองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> แล้วแต่อารมณ์ เฮ้ยช่วงนี้มีคนมาขอตี้นะ เออแต่ตี้ตี้ผมว่าเปิดไมค์คุยก็โอเคนะ พอไม่ได้ใช้ไมค์คุยมันก็ จะ
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
พูดคุยกันลำบากนะ <laughs> พอดีปิดไมค์ในเกมไง ขี้เกียจฟังเสียงต่างชาติ บางคนเขาเปิดไมค์ตลอดเวลามันก็จะรำคาญนิดนึง ถ้าเปิดไมค์แบบว่ากดพูดมันก็โอเคหรอก แต่ส่วนมากเจอคนก็เปิดไมค์ตลอดเวลาเลย เฮ้ยซึบ
Ultra One, extraction is inbound at this time.
โอเค อ่ะขึ้นที่สูง
All Ultra, Dino four is inbound for extraction. Be with you soon.
ขึ้นที่สูงก่อน แอร์จะมายิงจรวดใส่ข้าเหรอจะมายิงจรวดใส่ข้าเหรอ ขึ้นที่สูงก่อน เดี๋ยวเราจะกระโดดล่มลงมา เออแม็กหลุด นี่ เอาละ
Ultra One, we have visual on the L Z.
ผมจะออกจากที่นี่
Keep it clear.
เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยตานี้ กระโดดได้ไหม เอาไงเอาไง ฮ่าฮ่าออกได้แล้วกระโดด ไปแล้วครับ
Ultra One, Dino four, we're standing by.
อย่าโดนใบพัด นะ
Get to the extraction point now.
โดนใบพัดตายเลยนะ ไปแล้ว bye bye
Dino four is R T B.
มีมีมีบอทมีบอทโดน เฮลิคอปเตอร์ทับ โดนยิงโดนยิงเดี๋ยวตายใจเย็นใจเย็นโอเคออกสำเร็จ เพื่อไวน์ขวดนี้ขวดเดียวครับ คนดวงมันดีอะครับ ไง คนดวงมันดีตรงไหนครับเล่นตั้งหลายตากว่าจะได้ เอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ ขวดสุดท้ายนี่ยากสุดเลยสองอันบนนี่ตาเดียวได้ แต่ส่วนอันล่างสุดนี่หลายตามาก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ